ผีเจ้าหน้าที่อุทยาน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่หนึ่งครับ ก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆหลายคนอารมณ์วัยรุ่นครับเขามีบ้านพักอุทยานให้ แต่เราไม่นอนก็เช่าให้ห้องหนึ่งสำหรับเก็บของแล้วก็อาบน้ำครับ จริงๆทางอุทยานก็มีห้องน้ำรวมให้อาบนะ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงนอนในห้องนั้น3คนครับ ส่วนผมแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆก็ไปจับจองที่สำหรับกางเต็นท์นอนกัน ตอนที่ไปนั้นมีแค่กลุ่มผมกลุ่มเดียวเลยส่วนตัวสุดๆสำหรับอุทยานแห่งชาติที่นี่ผมไม่เคยได้ยินเรื่องผีๆเกี่ยวกับที่นี่เลยครับก็เลยสบายใจไป แต่เรื่องมาเริ่มขึ้นตอนหัวค่ำๆครับ เพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องนั้นร้องกรีด ดังมากกกกแล้วก็วิ่งออกมาหาพวกผมที่กำลังก่อกองไฟกันอยู่ มันวิ่งออกมาแล้วก็นั่งร้องไห้ครับเพื่อนๆถามอะไรมันก็ไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้ก้มหน้าร้องไห้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า เอาพระใส่ให้มันดิพอเพื่อนคนนั้นพูดจบ เพื่อนผู้หญิงที่ร้องไห้เงยหน้าขึ้นมาเลยครับตาขวาง สายตาแบบแข็งกร้าวมากแล้วก็บอกว่า ใส่มาเลยคุณไม่กลัวใส่มาเลยเพื่อนๆก็ตกใจกันหมด ผมก็คิดแล้วแหมไปเลยผีเข้าทำไมผีที่นี่ใจร้อนจัง พวกผมกะว่าก่อกองไฟเสร็จ จะให้เจ้าหน้าที่อุทยานพาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักหน่อย แต่นี่ดันมาเข้าเพื่อนผมซะก่อน ก็เลยต้องพูดคุยกันหน่อยผมเองอะ มีสติณตอนนั้นแล้วก็ทำเป็นใจกล้า เดินเข้าไปนั่งตรงข้างหน้าเพื่อนที่โดนผีเข้า แล้วก็เอาสร้อยประทีปเพื่อนให้มา เอาไปคล้องคอเพื่อนผู้หญิงมันหันหน้าหนีผมเลยพูดว่า ไหนว่าไม่กลัวไงหันหน้าหนีทำไม อีเพื่อนผีเข้ามันหันมามองผมตาขวางเลย มันจ้องผมผมก็จ้องมั่งคือคนอ่านอย่าเพิ่งงงนะครับ ว่าผมมากล้าเกินไปหรือเปล่าเวอร์ไปหรือเปล่าตอบเลย ไม่เวอร์หรอกครับเพราะการเห็นผีหรือรับรู้ว่าเจอผีของผม เขาไม่ได้ให้ผมกลัวเขาแค่มาขอส่วนบุญ เหมือนเขาเจอช่องทางที่จะสื่อสารกับเราได้ก็คือตัวผม ถามว่าผมเชื่อเรื่องผีไหมผมเชื่อนะแต่ไม่งมงาย ทำไมจะเชื่อไม่ได้ล่ะในเมื่อโลกนี้ยังมีคนได้ แล้วทำไมจะมีผีไม่ได้ล่ะครับจริงปะ คนไม่เคยเจอไม่รู้หรอกเอาละต่อต่อดีกว่ามีความสุข พอผมจ้องมันผมก็นึกถึงคาถาของพ่อที่เคยบอกผมไว้ว่า ถ้าจะเดินทางหรือไปไหนทำอะไรให้ท่อง พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ท่องไว้ภาวนาไว้แล้วจะผ่านไปด้วยดี ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นคาถาจากพระรูปไหน ผมจำได้เพราะมันสั้นกระชับดีมีความสุข เข้าเรื่องพอผีจ้องผมก็จ้อง ผมตกใจนะเพราะตอนนี้แววตาเพื่อนผมมันไม่มีแววตานึกออกไหม คือตาดำของคนเราจะมีน้ำหล่อลื่นเป็นแววแวววาววาวใสๆแต่ตอนนี้ตาดำของเพื่อนผมเป็นสีดำด้านเหมือนเอาเม็ดลำไยไปแปะไว้เลย ผมเลยท่องพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด แล้วก็พ่นลงไปที่หน้าเพื่อนแล้วผมก็เอาสร้อยไปคล้องให้มัน เสร็จปุ๊บมันก็ฟุบลงไปเลยครับผมก็อึ้งดิ ไม่รู้ว่าที่มันฟุบไปนี่เพราะที่ผมพ่นลมใส่หน้ามัน หรือเพราะสร้อยพระหรือเพราะคาถาอันนั้นมีความสุข แต่พอเพื่อนฟุบมันก็เงยหน้าขึ้นมาทำหน้า งงๆแบบว่ามามุงอะไรมันเยอะแยะ ผมเลยถามมันว่ามันเจออะไรทำไมวิ่งออกมา รู้ตัวไหมเมื่อกี้มันนิ่งอยู่พักหนึ่งทำหน้าครุ่นคิด แล้วก็ร้องไห้ออกมามันเล่าว่ามันเข้าไปอาบน้ำ พออาบเสร็จแต่งตัวเสร็จนั่งหวีผมอยู่บนเตียง แล้วมันรู้สึกว่าเตียงมันยุบยุบเหมือนมันคนเดินบนเตียงหรือย่ำอยู่บนเตียง มันก็หันไปมองก็เจอเป็นเงาสีดำร่างสูงใหญ่จะกระโจนเข้ามาหามัน ก็เลยกรีดแล้วก็วิ่งออกมาเงาดำนั้นก็ตามมันมา จนวิ่งมาถึงตัวมันแล้วมันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยพอมันเล่าจบ พวกผมเลยลงความเห็นว่าจะไปขอให้เจ้าหน้าที่ย้ายห้องให้ แต่ผมยังไม่ถามนะว่าห้องนี้มีผีหรือเปล่า เพราะคิดว่าเขาก็คงไม่อยากเล่าให้พวกผมฟังเหมือนกัน คงกลัวพวกผมจะกลัวพี่เขามาย้ายห้องให้แต่ก็ไม่พูดอะไร เขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรเรียกพี่ได้ตลอดพี่อยู่หน้าป้อมตลอด พวกผมก็ขอบคุณพี่เขา เรื่องราวก็ผ่านไปพวกผมก็นั่งเล่นรอบกองไฟกันปกติ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกพอดึกก็แยกย้ายกันเข้านอนครับ ผมนอนกับเพื่อนคนที่ไปฝึกงานด้วยกันที่มันไม่ค่อยกลัวผีเหมือนผมอ่ะ มันชื่อเอ็มไอเอ็มสกิดผมแล้วถามว่าได้กลิ่นยาสูบไหมพอไอเอ็มพูดเท่านั้นแหละ กลิ่นมาเลยครับผมว่ามันไม่ปกติแล้ว เพราะกลิ่นยาสูบแบบนี้ไม่มีเพื่อนผมสูบแน่ๆมันเป็นยาเส้นอะครับยังไม่ทันไรเลย เพื่อนเต็นท์ข้างๆผมตะโกนเฮ้ยเฮ้ยมาดูไอ้ไก่หน่อย มันร้องให้เหมือนเมื่อเย็นเลยผมกับไอ้เอ็มรีบมุดออกจากเต็นท์ไปเต็นท์ไอ้ไก่ครับ ตอนนี้ไอ้ไก่ออกมาอยู่นอกเต็นท์มันนั่งขัดสมาธิตัวสั่น ตาขวางเหมือนเมื่อเย็นเลยเพื่อนผมก็ไปตามพี่เจ้าหน้าที่ตรงป้อมมา ส่วนผมเริ่มรำคาญและทำไมมาเที่ยวสนุกสนุกต้องมาเจอผีด้วยวะ ผมเลยถามว่าคนเดิมใช่ไหมต้องการอะไรมาเข้าทำไมหลายรอบ ไอ้กายตอบผมว่ากูอยากสูบบุหรี่ผมก็เอาชิบหายละ ไอ้กายเพื่อนผมไม่สูบบุหรี่ด้วยดีเอาไงดีวะผมเลยบอกว่า ทำไมไม่ไปเข้าเพื่อนที่สูบบุหรี่คนนี้ไม่สูบบุหรี่พอผมพูดจบ ไอ้พวกเพื่อนผมที่มันสูบบุหรี่นี่แทบอยากกระทืบผมเลยฮ่าฮ่า อากายก็บอกผมว่าเอาบุหรี่มากูอยากสูบพี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอายาเส้นมวนมวนจุดส่งมาให้ มอส่งให้ไอ้กายในใจก็ขอโทษมันที่ทำให้มันต้องสูบบุหรี่ไอ้กายรับไปสูบหน้าตาเฉย พ่นควันแบบมืออาชีพมากแต่ดูพี่เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ตกใจเลยเพื่อนผมไปถามทีหลัง เขาบอกว่าเจอจนชินผีที่มาเข้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานคนเก่า ตายไปจะเป็น10 ปีแล้วพี่เขาก็เข้ามาไม่ทันแต่พอได้ยินเรื่องราวอยู่ เขาไม่เคยทำร้ายใครแค่มาขอเหล้าบุหรี่เท่านั้นเองที่เขาถามพวกผมว่า ตอนกินเหล้ากันได้เทเหล้าลงดินเส้นเจ้าที่ไหม คือพวกผมไม่ได้ทำตรงจุดนี้ไง เพราะไม่มีใครนึกถึง เข้าเรื่องต่อพอบุหรี่หมดพี่แกขอกินเหล้าครับด่าพวกผมอีกว่า พวกเมืองกินกันไม่รินให้กูกินแต่ก็อีกนั่นแหละไอ้กายไม่กินเหล้า ผมเลยคุยกับผีที่เข้าไอ้กายว่าเดี๋ยวจะเอาเหล้าไปให้ทั้งขวดเลย แต่ช่วยออกจากตัวเพื่อนผมก่อนได้ไหมเพื่อนคนนี้ไม่กินเหล้า ผมขอนะพอผมพูดจบไอ้กายก็ฟุบไปครับ พี่เจ้าหน้าที่เลยพาพวกผมไปใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เอาเหล้าวางไว้ขวดหนึ่งที่เหลืออยู่แล้วก็แก้วพลาสติก กับบุหรี่อีก2-3 มวนแล้วก็จุดธูปบอกเขาครับ พอไอ้กายฟื้นพวกผมแซวมันเรื่องสูบบุหรี่ใหญ่เลย แต่มันกลัวครับมันขอมานอนกับผม มันบอกว่าผีกลัวผมมันปลอดภัยคือผมก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีที่ผีกลัว แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดีครับพอตอนเช้าพวกเราจะกลับ ผมก็จุดธูปบอกลาเจ้าหน้าที่คนนั้น แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกผมเป็นอย่างดีมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า ฝันเห็นคนใส่ชุดเจ้าหน้าที่อุทยานมาบอกเลขสรุป งวดนั้นเพื่อนผมไปบอกพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ถูกกันไปเยอะเลยได้ข่าวว่าพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ถูกไปหลายเหมือนกัน แต่พวกผมไม่ถูกเพราะไม่เล่นหวยครับเสียดายกันไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา